งั้นถามนิดนึงแล้วกันเรื่องสัญ
เรื่อง
ค่ะ
เออเรื่องสัญญา
สัญญาก่อนหน้ามันเหมือนจะหมดหรือว่ายังไงคะช่อง
สัญญาเลยนะคะ
กับช่องสามค่ะ <laughs> เออ
อ๋อช่องสามนึกว่าลองจิ้นค่ะ <laughs> อ่าช่องสามเหรอคะก็ยังมีอยู่ค่ะยังยังอยู่เรื่อยๆเลยค่ะตอนนี้
อืม
อืมยังเหลืออีกหลายปีไหมคะ
อืมหลายคน
เออไม่แน่ใจค่ะก็
อืม
รอบที่เซ็นไป
นี่คือเป็นรอบที่สองที่เซ็น
น่าจะ ใช่ค่ะนี่รอบที่สองค่ะน่าจะประมาณไม่แน่ใจว่าสองปีหรือปีกว่าค่ะ
อืม
อืมที่เหลือ
อืม
คือเรายัง
อยู่
ใช่ค่ะเพราะว่าเซ็นแบบสามปีสามปีใช
ปีอ่า
เออเหมือน่ก่อนหน้ามันเหมือนเราจะเป็นนักแสดงอิสระอะไรอย่างเงี้ยคือยังไม่ใช่
ค่ะ ยังค่ะยังยังยังค่ะ
เออยังแฮป
ยังอยาก
ยัง happy กับการอยู่ภายใต้สังกัด
<giggles> ก็ตอนนี้ก็ยังโอเคนะคะยังไม่ได้แบบคิดที่จะ plan ไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไม่รู้ชีวิตตัวเองดีกว่าค่ะตอนนี้
อืม
เออ
อย่างรอบสองมันมีเงื่อนไขมาเพิ่มเติมครับอย่าง
ไม่เลยค่ะเหมือนเดิมเลยค่ะพี่เหมือนเดิมเลยอืม
อืม
happy เนาะ
ก็โอเคค่ะเรื่อยๆค่ะก็ ก็ อย่างที่อย่างที่รู้ๆกันเนาะคือผู้ใหญ่ให้มาเขาก็คงไว้วางใจในในในเรื่องบทบาทนั้นเนาะอย่างแบบ
อืม
เมื่อวาน fitting รากแก้วอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบ เออดีใจนะที่แบบเขาก็ ไว้วางใจเราในบทที่แบบเออ challenge ตัวเองอะค่ะอืม
อืม
คือเหมือนเราก็ยังได้รับบทที่หลากหลายแล้วก็ท้าทายกับ
อ่าเป็นไปดู
ใช่ค่ะก็ด้วยช่วงอายุด้วยแหละมันยังแบบไม่ได้ไม่ได้เจอบทบาทอะไรที่มันแปลกใหม่นักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเวลาเขาป้อนมาให้เนี่ยแล้วมันมีอะไรที่มัน challenge เราอยู่เสมอเนี่ยเราก็เราก็ดีใจค่ะ
เออ เมื่อกี้ที่บอกว่าแบบเหมือนยังแบบไม่รู้อนาคตตัวเองหรือไม่ได้ plan คือคือจริงๆคือก็มีคิดไว้กับการแบบเป็นนักแสดงอิสระอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
เออ คือหนูเองอะไม่ได้มานั่งคิดว่าเอ่อถ้าหมดสัญญาแล้วจะต้องไปไหนหรือว่าฉันจะอยากเป็นอิสระมากกว่ายังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นแต่ว่าคือหลักๆอะเราเราเองก็มี
อืม
plan ชีวิตที่เราอยากจะทำในเรื่องทางด้านธุรกิจมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจะไปคิดเรื่องธุรกิจมากกว่าก็เลยถ้าหมดสัญญาก็ใกล้หมดสัญญาก็คงอาจจะคิดอีกทีว่าเอ๊ะจะยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
กับการที่แบบอ่าอย่างช่วงเนี้ยมันแบบนักแสดงอิสระเยอะมากอะไรเงี้ย
อืมแล้วเรา
อืมเยอะมาก
เรามีอุปทานหมู่ไปกับเขาไหมว่าแบบ
มาเป็นทางนี้
อุปทาน
โอ้ <laughs>
ว่าแบบว่าเออ
เออเขาเห็นคนอื่นเขาเป็นเออลองลองดูไหมอะไรเงี้ย
อาจจะ ในอนาคตอะไรเงี้ย
เหมือนแบบมันทำได้หลายอย่างมากขึ้นอ่ะเราอยากมี
อืม
moment แบบนั้นมั้ง
หนูก็ว่าก็น่าสนใจดีนะแบบจากที่ได้ฟังหลายๆคนพูดหรือว่าในฐานะที่เราก็เคยเป็นแบบนักแสดงอิสระมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็มีแบบทั้งข้อดีข้อเสียอะไรอย่างเงี้ยนะคะต่างกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็หนูว่าตอนเนี้ยมันก็มีแพลตฟอร์มที่เราแบบสามารถที่จะไปโลดแล่นหรือว่าจะไปเล่นอะไรได้หลากหลายแหละคือสุดท้ายแล้วมันก็
อืม
เอ่อแล้วแต่ way ว่าเราอยากจะถนัดแนวไหนหรือว่าเราชอบหรือว่าเรารู้สึกว่าโอเคฉันอยากจะ ฟรีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็รอดูในอนาคตต่อไป
อนาคตใกล้ๆแล้วกันเดี๋ยวมาถามใหม่นะ
เออเหลือกี่ปีดีกว่าจำให้ได้ก่อน
จำไม่ได้อ่ะก็ประมาณแบบสองปีปีกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเซ็นสามปีก็เลยไม่แน่ใจไม่แน่ใจว่าเซ็นตอนตอนเอ่อละครตอนช่วงไหนในปี
อืม
อืม
ไหนใช่ใช่ใช่ค่ะ
กำหนดไว้ในช่วงระยะเวลานี้จะได้ละครอีกกี่เรื่อง
อุ้ยหนูไม่กำหนดเลยอ่ะก็รอเขาให้มาอะไรอย่าง
เออ
ก็อย่างตอนนี้ก็ลากแก้วหนึ่งแล้วเนาะ
เงี้ย ใช่ค่ะรากแก้วก็หนักแล้วนะหนูว่า
ก็มี
เออ
บทมันก็เราโฮเราแบกทั้งเรื่องอยู่แล้วอ่ะอืม
ความรักก็
ความรักเหรอ
ความรัก
happy ค่ะ
คะเรื่อยๆค่ะเรื่อยๆค่ะ
อย่างวันวาเลนไทน์ก็เพิ่งโพสต์รูปไปเนาะ
วาเลนไทน์
ใช่ค่ะก็ไปกินอาหารอินเดีย
เห็นบอกว่ากลัวเขาน้อยใจใช่ไหมในแคปชั่น
ใช่เพราะว่าปกติเราไม่ค่อยได้ลงรูปเลยพี่พี่ก็น่าจะเห็นกันอยู่เนาะเราก็ไม่ค่อยได้
อืม
เออ
ลงรูปอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็จะลงแต่แบบ story อะไรอย่างเงี้ย
คือเขาเขามีบ่นๆไหมเออว่าเออเพราะเราไม่ลงรูปหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเขาบ่น เออ
เขาก็ไม่ได้บ่นขนาดนั้นเขาก็แค่จะแบบเหมือนพูดว่า เออ พี่ลงรูปหนูเยอะจังอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าก็เริ่มรู้แล้วงี้
<laughs> บ่นปะ <laughs> บ่น แต่ก็ไม่ไม่ได้แบบน้อยใจอะไรอย่างเงี้ยเขาน่าจะโตแล้วเขาดูไม่ได้ไม่ได้แบบงอนหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่
อืม
อืม
เลยอะค่ะ
แล้วทำไมเก้าไม่ค่อยลงอ่ะไม่ค่อยโพสต์เพราะอะไร
ก็ไม่รู้จะแบบ ไม่รู้อ่ะเก้าเก้าคิดว่า รูปเราหนึ่งคือเราเองใช้เวลากับเขาค่อนข้างเยอะด้วยในช่วงที่แบบเราไม่ได้ถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้มี
อืม
moment ที่แบบอ่ะมาถ่ายรูปกันหรืออะไรอย่างเงี้ยนอกจากเออไปเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยไปด้วยกันก็จะถ่ายบันทึกไว้แต่ว่าก็ไม่ได้
อืม
ไม่รู้สึกว่าอยากลงอ่ะเออเราก็ยังคงจะเก็บไว้แบบ
อืม เป็น moment ส่วนตัว
คนเดียวเออ moment ส่วนตัวมากกว่าไม่ได้แบบอยากลงอะไร
อืม
แต่หลังจากนี้ต้องลงเยอะขึ้นไหมคะเพราะเหมือนเขาแบบเออก็มีส่งสัญญาณมาหน่อยนึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็แค่พูดแบบแค่ครั้งเดียวอะพี่
ค่ะ
<laughs> มันก็หนูเลยรู้สึกว่าเขาแบบ request หรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ไม่หนูมากเขาไม่ได้เป็นคนซีเรียสหรือไม่ได้เป็นคนคิดน้อยเล็กคิดน้อยอะค่ะ
อืม
อืมคือคิดว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะมีปัญหา
อืม
ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่
แต่เขาลง
กี่ปีแล้วคะเก้า เข้าปีที่สี่ไหม
ไม่ถึงพี่
สาม
อืม
ไม่ถึงสามด้วย
อืม
อืม
ไม่ถึง
สองอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออ
มั้งคะ
แต่จำวันครบรอบกันไม่ได้หรอ
มี
ไม่ค่ะหนูไม่มีวันครบรอบกันนะ
อื
จริงเหรอ
คะจริงค่ะไม่มีวันครบรอบไม่เคยแบบมีวันครบรอบแล้วก็
ม
ไม่ได้แบบมี status ว่าเอ้ยวันนี้เป็นแฟนกันหรืออะไรไม่มี
เออ
ไม่มี
เพราะอะไรอ่ะ
มีทะเลาะมีอะไร
ไม่รู้แปลกว่าก็งง
เออแปลก
เออ
เหมือนกัน
เออเป็นแฟนเออเออเออ
แปลก
<laughs> เราก็จะแบบอ่ะ moment ผู้หญิงก็จะแบบเอ๊ะเธอเราเป็นแฟนกันหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ก็แบบเราก็ปล่อยให้มันผ่านไปอ่ะเออ
อืม อืม
แบบหลายคนเขาแบบรอเซอร์ไพรส์นะแบบเวลาวันครบรอบแบบจะรอเซอร์ไพรส์จากแฟนอะไรเงี้ยจะไม่มี
ไม่ไม่รู้สึกอะไร
moment นั้น
ไม่ค่อยอ่ะหนูคือหนูเราเราใช้ชีวิตกันมาแล้วเรารู้สึกว่าเราแบบไม่ได้อยากได้อะไรเพิ่มแล้วไงพี่แล้วก็คือสิ่งที่เราให้กันเรื่องเล็กโทษค่ะเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เติมเต็มกันอยู่ทุกวันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่รู้สึกว่าจะต้องมีดอกไม้จะต้องมี
อืม อืม
moment แบบพิเศษหรือโรแมนติกให้กันเลยขนาดนั้น
plan เรื่องอนาคตกันบ้างไหมก้าวเวลาเวลาคุยกันเนี่ย
อะไรนะคะพี่
plan เรื่องอนาคตกันไว้บ้างไหมเวลาคุยกัน
เออก็มีมีคุยคุยกันบ้างค่ะว่าเอ๊ะถ้าสมมุติมีบ้านเราจะแบบอยู่ตรงไหนกันอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อา อาเริ่มวางแผนอนาคตร่วมกันแล้ว
ก็ก็มีคุยกันบ้างค่ะ
อืม
อืมแต่บ้านเราก็เพิ่งทำไปนะ
แต่ก็ซื้อบ้าน
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เออเพิ่งทำบ้านไป
ใช่ค่ะเพิ่งทำบ้านไปก็เลยแบบอ่าถ้าจะทำบ้านใหม่ก็คิดเองแล้วกันเหนื่อยเหนื่อยทำคนเดียวแล้วมันเหนื่อย
อืม
แต่บ้านหลังนี้มันใช้เวลานานเท่าไหร่ถึงจะเสร็จอะเก้า
สองปีอะพี่
อืม
อืม
รวมแบบแต่ว่าเออไม่รวมออกแบบใช่ค่ะ
เออ
เออ
ก็ประมาณสองปี
หมดไปเยอะไหมฮะ
หมดไปเยอะ
ก็เยอะอยู่
เออ เป็นหลักสิบไหมเก้า
<laughs> เยอะอยู่
สิบเท่าไหร่
เกิน <laughs> เกินคือหมายถึงว่ารวมตัวบ้านแล้วเหรอหรือรวมอะไร
เกินเกินสิบอีก เออ อา
รวมออกแบบ
รวมแล้ว
รวมรวมทุกอย่าง
รวมทุกอย่าง
รวมทั้งหมดเกินนี่
อะเออโอ้โฮ
ห้าสิบได้
เกิน ไม่ถึงไม่นึงก็ไม่ถึงประมาณแบบสามประมาณอะไรอย่างเงี้
ยังไม่ถึง อา
อย่างตอนแรกเราตั้งไว้เท่าไหร่เก้าแล้วตอน
ย
เกินงบเราไหม
แรกๆเลย
คือเราก็คิดว่าไม่เกินสามอ่ะ
อา
เออแต่ว่าไปไปมาๆมันก็เราก็แต่งไปเรื่อยๆอะเนาะเออเราก็ไม่รู้จะเอาเงินไปซื้ออะไร
อา เงินเงินเก็บหมดเลยไหมครับ
<laughs> ก็เก็บหมด
อันนี้ถือว่าเป็นหลังแรกที่แบบ
แต่มัน มันก็เป็นความภูมิใจจากน้ำพักน้ำแรงเรา
น้ำพักน้ำแรง
ใช่ใช่ค่ะจริงๆหนูก็
เนาะ
ก็นอกจากแบบดูแลที่บ้านแบบเอ่ออยู่กับครอบครัวแล้วก็เนี่ยค่ะก็น่าจะมีแค่บ้านอะไรอย่างเงี้ยที่ดูแลอยู่
อืมแต่เรือนหอไม่ใช่หลังนี้แน่นอน
ไม่ไม่ใช่ค่ะพี่อยู่ไม่ได้แน่นอนแคบ <laughs>
โอ้โฮสามสิบล้านแค่
อย่างนี้
เก้า
มันอยู่ใกล้เมืองไงมันเลยแบบราคาสูงอืม
อา อ๋อ อื ม
อืมก็หายเหนื่อย
นี่เลย
หายเหนื่อยค่ะ
มีมุมของเขาบ้างหรือยังคะในบ้านเรา
โอ้ยก็ <laughs> มีมุมห้องเล่นเล่นเกมค่ะ
คือเขาช่วยออกแบบอะไรยังไงด้วยไหมคะ
พี่เขาจะเป็นเหมือนอารมณ์แบบเป็นที่ปรึกษามากกว่าค่ะ แบบเอ่อว่า ช่วยคุยกับผู้รับเหมาให้หน่อยหรือว่าตรงนี้ดีกว่าหรือว่าเจ้านี้ดีกว่าราคาดีกว่าก็จะถามเพื่อนให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม อืม
โอเค
โอเค
ถามยาวเลย <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้ะ
พี่หนุ่มเมื่อวานมียังเมื่อวานได้ยัง
ใคร
เพราะวันไม่ได้
ยังไม่ได้สุภัสรายังไม่ได้อวยพรสามสิบเอ็ดปีข่าวสด
ได้
เอา ไม่ต้อง เอาสุภัสราช่วยแม่หน่อยครับ